มันจะเลี่ยนมันจะเลี่ยน
นะเอา
เติมชูรสหลัก
ผมได้เติมหมกหอมน้ำปลา
ผักหอม
เอาเทลง
ผักหอมผักหอมกับเลือด
ปลาไฟดิ
เข้าก็มี
โอ้เลียด
ลาบแล้วเรา
เลียดเอาไว้ใส่เบิด
ลาบแล้วแล้ว
ลาบก้อยแม่เลียดเอาไว้ใส่เบิด
อ๋อตัวไม่ต้องไปนอนพูดหรอกตัวนอนพุ่นตัวนอนอยู่นอนยัน
ไม่มีว่าสาวตีหัน
ตัวนอนนี่ก็ได้นอนนี่
อืม
โตน้อยใจยักตัวน้อยใจ
เป็นไงบ้าง ฝีมือได้หมอ
ว่า ตัวจะโอ้ยตัวใจเคยว่าหยอกว่าเล่นมันตัวน้อยใจตัว
โอ้ยไปใจ ไปไง จะมายิ้มไหม
พักตัวมา มันเพราะว่าเบิ่งสีสันมันก็สุดยอดแล้วชิ้นที่แรกก็แซ่บข้างเลย
บ่แม่นปฏิไปเติมชูรสแห้งโพดว่าหั่น ผมเลยเติมมัน
แซ่บก็ว่าเนี่ย แซ่บก็เหรอกล้องเขาอะ
ผมเลยเติมข้าวคั่วเติมหยังมา
เบิ่งมันสวยเบิ่งตามมือ เดี๋ยวนี่เอาให้เกิดไป ใน มันก็เกิดแล้วเราสมัครต่างได้บุญเนาะ
จักเอาจักเอา
ก็บ่ได้ฟังบ่ได้หมดแล้วสิ นั่นเอาแต่เอง
ได้ หวาน แล้วกล้องเขาใช่ไหมกล้อง
นี่ผมเนี่ยตักใส่จานนั้นมันก็ได้นั่นจานใส่ยัง
มันถึงว่าเนี่ย